สวัสดีครับ ผมเนมเอเวอเรสต์นะครับสาขาเทิงวันนี้ก็อยู่กับปะวงครับ บ้านป้องนะครับเนาะอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ มาหาสายยางตายหนึ่งครับเนาะ ครับเปิดเลยครับปอสามีครับ สามีเข้าตอนลำยางเลย ครับผม เก้าใหญ่ใหญ่กับตายหนึ่งอยู่นะปะเนาะ
อืม เนี่ยมัน
ครับ
ออกบอน
โอเคครับผม
ออกหมอมดต้นเนาะ
ครับผมครับผมอันนี้ออกออกกับตั้งกลางปะเนาะ
แล้วมันตั้งกลาง
อืมครับครับครับ
อืมพอกินนี่มันมันคล้ายๆมันจะเป็นเสียราเป็นตายเนาะ
ครับครับครับมันเป็นเชื้อราทหารนะปะเนาะ
อืม
โอเคครับปอเดี๋ยวผมพ่นกันนะปะเนาะ
อะไรเรียบร้อย
โอเคครับ ครับ ครับพ่นต้นยางครับเนาะ
ต้นเลยนะ
ครับผม พ่นพ่นต้นเลยครับ
อืม
โอเคครับแหมเจ็ดวันเดี๋ยวจะมาติดตามผลใหม่นะครับเนอะครับสวัสดีครับ
ครับผม